กราบสวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest มาอยู่ในเซิร์ฟ สี่เจ็ดแปด กับพลัง ห้า ล้าน รวม ห้า ล้าน อันดับพลัง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด อันดับผ่านด่าน สามร้อยหกสิบเก้า ตัวละครสุดเก่ง สี่ร้อยห้าสิบเก้า กิลอันดับ เก้า ตัวละครในทีม เมทัลเบด เอส เอส อาร์ บวก เป็น meta เก่านะครับตัวนี้แต่ยังเล่นได้และเท่มาก ราชาทะเลลึก เอส เอส อาร์ บวก อันนี้เป็นปัจจุบันนะครับ ดีมากเลย เกริว เอส เอส อาร์ บวก meta เก่าแต่ยังใช้ได้ โกลิมบัส meta ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้ ตามด้วยม้า เอส เอส อาร์ บวก เป็นคอล่าสุดนะครับที่เขาใช้กัน ต่อด้วย ซอมบี้แมน เอส เอส อาร์ บวก meta ล่าสุดนะครับ รูน สนามแรงบิด เลเวลหนึ่ง กระเป๋า ของดองประมาณนี้ ตั๋วดำ สามสิบแปด ใบ ตั๋วอาวุธ ยี่สิบสาม ใบ ตั๋วแดง สิบห้า ใบ หินปลุกตื่น กอลิมบาส หินปลุกตื่น เมทัลไนท์ หินปลุกตื่น บาคูซันนะครับ เป็นของ เอส เอส อาร์ บวก และการ์ดคืนค่าอีก สี่ ใบ เดี๋ยวไปรีวิวตัวละครแบบแบบโจมตีให้ดูกันเต็มๆเลยนะครับเปิดมาด้วย ซอมบี้แมนครับ เอส เอส อาร์ บวก ใบมีดหมุนวน นี่ครับอย่างเท่ ตามด้วยราชาทะเลลึกนะครับ ต่อด้วยโกลิมบาสนะ น่าจะตายหมดนะ อันนี้ทีมนี้ยังกากไปนะ แบบขอดีๆขึ้นมาหน่อย อ่ะ ทีมนี้ แปดล้านนะครับ ฝั่งผมได้เปิดก่อนเป็น ซอมบี้แมนนะครับ เปิดมาด้วย ซอมบี้แมนครับ ตามด้วยราชาทะเลลึก ต่อด้วยโกลิมบาสนะครับ ทีมผมเน้นเป็นทีมกัดก่อนนะครับ แบบติดพิษนะครับ สังเกตฝั่งเขาจะมีพิษสีม่วงๆนะ ต่อด้วยเกริวนะครับ ทำให้สามตัวหลัง แบบตีแรงขึ้นนะ ถ้ามี อาวุธสามจะตีแรงทั้งทีมนะครับ ต่อด้วยเกริวนะครับ ฝั่งเขายังไม่ได้ตีเลยครับ จะตายหมดแล้ว ลูกเตะครับ บอลลอสล่างหนึ่ง แค่นี้ก็ติดผิดตาแล้วครับ เหลือเมทัลเบดฝั่งเขาตัวเดียว เท่นะครับ เมเมทัลเบดผมชอบมากๆเลย ต่อด้วยซอมบี้ซอมบี้แมนล่างแรกนะครับ อันนี้ ต่อด้วยฟินิกแมนตีธรรมดา ฝั่งเขาไตเกอร์สามตัวนะครับ ด้านหน้า นี่ครับ ราชาทะเลลึกซัดครับ น่าจะไม่เหลือนะดอกนี้ ชนะครับ ทีมประมาณนี้นะครับ หากสนใจติดต่อมาได้ที่ Facebook ใต้คลิป ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อน
ช่องทางการซื้อขายและติดตาม Facebook ดวงเฉลิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้โปรไฟล์นะครับ ประมาณนี้นะครับ